สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม อ่าวันนี้ครับ มีมีดเหน็บนะครับพร้อมฝักไม้ประดู่นะครับ <coughs> ก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบหนึ่งเป็นแบบรมดำนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นสีฝักธรรมชาตินะครับ นี่สวยงามมากนะครับถักหวาย มาเรียบร้อยนะครับ สีดำก็ดูดุดูเข้มดีนะครับ สีธรรมชาติก็ แม่ดูน่าสะสมจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ นี่ครับเล่มที่หนึ่งนะครับ แม่สวยงามมากนะครับ ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ทำสีดำนะครับรมดำนะครับฝักเหมือนกันครับเป็นไม้ประดู่ครับ แล้วก็รัดด้วยหวายเทียมครับหวายเทียมเป็นพลาสติกนะครับแต่เป็นพลาสติกแบบชนิดจักสานนะครับ แบบดีเลยนะครับเกรด เอ เลยนะครับจะทนกว่าหวายธรรมชาตินะครับแล้วอีกอย่างนึงไม่ขึ้นเชื้อรานะครับ ไม่เปื่อยง่ายนะครับหวายธรรมชาติถ้าโดนน้ำ โดนความชื้นก็จะขึ้นเชื้อรานะครับแล้วก็จะผุผุง่ายนะครับเปื่อยง่ายนะครับ แต่เนี้ยทนเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ราคามีดพร้อมกับฝักไม้นะครับราคาชุดละนะครับนี่เป็นชุดเลยนะครับชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกเล่มขนาดของใบมีดจะเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวแบบสั้นๆเลยนะครับ นะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มที่หนึ่งเล่มนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นมีดอีเน็บนะครับส่งอีเน็บ สวยงามมากนะครับเนี่ยเวลาจับเวลาใช้ฟันทำงานนะครับ น้ำหนักจะลงตรงส่วนนี้นะครับ เป๊ะเลยนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม นิ้วนะครับ สันจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด มิลเลยนะครับอย่างเล่มนี้ถ้าวัดจากโคนตรงนี้นะครับแปดแน่นอนครับ เนี่ยถ้าวัดจากโคนตรงนี้นะครับแปดมิลนะครับ แปดมิลนะครับ และเป็นงานตีไล่ปลายแบบสวยงามมากครับดูดูปลายมีดครับ ดูมุมนี้ก็ได้ครับนี่เห็นไหมครับ ตรงเดะนะครับแล้วก็ค่อยๆตีไล่ไปนะครับ เก็บงานสวยมากนะครับ มาในแนวขัดขาวนะครับเก็บผิวด้วยเครื่องขัดกระดาษทราย เค เอ็ม จี นะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ อ่าลืมบอกไปตั้งแต่แรกทำมาจากเหล็กแหนบตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ ปลอกเป็นปลอกสแตนเลสแท้นะครับ ตรงด้ามเจาะหมุดไว้หนึ่งรูนะครับ กันหลุดนะครับจริงๆอ่ะแค่ใส่กาวอีพ็อกซี่นี่ก็ไม่หลุดแล้วนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ขนาดของใบมีดนะครับย้ำนะครับเท่ากันหมดทุกเล่มนะครับ เท่ากันหมดทุกเล่ม สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างครับ สองจุดสาม นิ้วนะครับ ชอบสีดำก็เลือกสีดำได้ครับชอบสีธรรมชาติก็สีธรรมชาติได้เลยครับ เดี๋ยวดูครับใส่แล้วเขย่าดูไม่มีหลุดนะครับ เราจะทำให้มันแน่นไว้ก่อนนะเพราะเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราเราถอดเข้าถอดออกนะอีกหน่อยมันหลวมแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่หลวม เนี่ยเวลาจะดึงออกใช้หัวมือดันตรงขอบสันด้านบนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูสีธรรมชาติครับ สีธรรมชาตินี่เป็นไม้ประดู่นะครับ ลายสวยงามนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ นี่เห็นไหมครับเท่ากันนะครับ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับเท่ากันนะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ สองจุดสาม นะครับเห็นไหมครับเท่ากันนะครับ สันก็จะอยู่ที่เจ็ดมิลครับ ไม่เกินแปดนะครับเพราะเล่มเมื่อกี้แปดเล่มนี้เจ็ดนะครับ สวยงามนะครับ ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ อย่างสีธรรมชาติก็เพื่อนๆเลือก ลายของฝักได้เลยครับ ชอบลายฝักเล่มไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ นี่สวยนะครับเป็นลายคลื่นลายหางปลานะครับ ส่วนสีดำนี่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเฉพาะ ฝักสีธรรมชาตินะครับ เล่มที่ห้านะครับ อีกด้านครับ เนี่ยสวยงามนะครับ เล่มที่หกครับ สวยนะครับ ชุดนี้มีอยู่สิบเล่มนะครับสิบชุดนะครับโอ้เป็นคลื่นสวยเลยครับเล่มนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูเล่มสุดท้ายอีกทีครับ ความยาวนะครับ สิบจุดสอง เท่ากันนะครับ ความกว้าง สองจุดสาม นะครับเท่ากันนะครับ สันเจ็ดมิลครับ ไล่ปลายนะครับ ลองเขย่าดูนะครับไม่มีหลุดนะครับ เอาละครับราคานะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับชอบเล่มไหนทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวนะครับมีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ